วิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ประนมมือขึ้นระหว่างอก ไหว้ครูซะก่อน กล่าวพุทโธ ระลึกพระพุทธเจ้า ธัมโม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สังโฆ ระลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็แผ่เมตตาในจิตใจ ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่น วิญญาณอื่น ดวงใจอื่นๆ ทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกดวงใจ ทุกดวงวิญญาณด้วยเถิด เพราะว่าช่วงนั้นเราต้องทำใจให้เป็นกลางที่สุดนะ ไม่ให้มีการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใคร ไม่ให้มีความทุกข์เดือดร้อนกับผู้ใดใครทั้งหมด ทำใจให้ว่าง จากนั้นก็เอามือลงนะ มือขวาทับมือซ้าย กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออก ไม่ให้จิตใจ ไม่ให้ความรู้สึกนึกคิดนั้นทะเลถลายไปทางอื่น ให้อยู่ที่ลมหายใจที่ปลายจมูกเท่านั้น แต่มาถึงหลวงปู่มั่นของเรา หลวงปู่มั่นว่าภาวนาพุทโธเนอะ แล้วก็กำบริกรรมพุทโธ หายใจเข้าบริกรรมพุท หายใจออกบริกรรมโธ แต่ให้เราสังเกตว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านภาวนาเนี่ยมีแต่กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยๆ แต่หลวงปู่มั่นท่านว่าให้สำทับกับพุทโธด้วยเนอะ ถ้ากำหนดแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยๆ มันหลุดได้ง่าย มันเผลอได้ง่าย มันหลงลืมได้ง่าย ต้องสำทับกับพุทโธด้วยนะ หายใจเข้าบริกรรมพุท หายใจออกบริกรรมโธ พุทโธ พุทโธนะ จากนั้นจิตใจของเราก็จะเข้าสู่ความสงบนิ่งเรื่อยๆ เห็นจิตเห็นใจของตนเองนะ จิตใจไม่ปรุงไม่ฟุ้งไปทางอื่น จิตใจเป็นสมาธินะ ถ้าคนมีจิตใจเป็นสมาธิแล้วนะ จะไปที่ไหนจะทำอะไร จิตใจมันจะนิ่ง มันจะรู้จักเหตุรู้จักผล อยู่ในสถานะอย่างไร ควรจะพูดควรจะกล่าวอย่างไร มันจะกระทบกระเทือนอย่างไรกับใครอย่างไรเนี่ย มันจิตใจมันจะอยู่เป็นสมาธิจะรู้ด้วยตนเองนะ นี่แหละการฝึกสมาธิเนี่ย